พระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะ ชื่อเดิมโกลิตะ ชื่อตั้งตามชื่อหมู่บ้านโกลิตคามที่บิดาปกครองอยู่ มารดาชื่อว่านางโมกขำลี เมื่อบวชแล้วจึงมีชื่อเรียกว่าพระโมคคัลลานะ โกลิตะเป็นสหายรักของอุปติสสะ โกลิตะเข้าศึกษาในสำนักสัญชัยปริพาชกพร้อมกับอุปติสสะ เพราะมีความคิดจะแสวงหาความรู้เช่นเดียวกัน เมื่อสำเร็จความรู้จากสัญชัยปริพาชกแล้ว โกลิตะได้ฟังธรรมที่อุปติสสะบรรลุหลังจากได้ฟังพระอัสสชิแสดงให้ฟัง ก็ต่างบรรลุโสดาปัตติผล แล้วจึงไปลาสัญชัยปริพาชก เพื่อเข้าบวชในสำนักของพระพุทธเจ้า มีชื่อว่าพระโมคคัลลานะ หลังจากบวชแล้วได้เรียนกรรมฐานและปฏิบัติในที่สงบ ขณะปฏิบัติเกิดรู้สึกง่วง พระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำวิธีแก้ง่วง พระโมคคัลลานะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หลังจากบวชได้ 7 วัน และได้รับการแต่งตั้งจากพระพุทธเจ้าให้เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย เป็นผู้มีฤทธิ์เป็นเลิศ เป็นกำลังสำคัญในการประกาศพระพุทธศาสนาอีกท่านหนึ่งเคียงคู่กับพระสารีบุตร ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลานะปรินิพพานตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 เพราะถูกนักบวชในลัทธิศาสนาอื่นรุมทำร้าย ด้วยเหตุผลว่าพระโมคคัลลานะเป็นผู้มีความสามารถในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ท่านจึงถูกพวกโจรทุบตีจนกระดูกแตกละเอียด และเข้าใจว่าท่านตายแล้ว จึงนำร่างไปทิ้งที่พุ่มไม้ พระโมคคัลลานะเห็นว่ายังไม่ได้ทูลลาพระพุทธเจ้า จึงใช้อิทธิฤทธิ์รักษาร่างกายและเหาะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลลาไปปรินิพพานที่บ้านเกิดของตนคือตำบลกาฬศิลา แคว้นมคธ สิ่งที่ท่านปฏิบัติตลอดชีวิตของท่านคือ ที่เราควรถือเป็นแบบอย่างคือ 1. เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ 2. เป็นผู้มีฤทธิ์เป็นเลิศ สามารถปราบปรามคนชั่วและชักจูงให้พวกเขาเหล่านั้นกลับตัวกลับใจมาถือศีลปฏิบัติธรรม 3. เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่าง